สุดทนเพื่อนบ้านปลูกต้นหูกระจงข้างรั้วรากชอนไชจนพังรั้วระเบิดพื้นท่อน้ำตัน วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฟซบุ๊ก สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวรายงานเรื่องราวความเดือดร้อนของนายประพลอรุณรังสีอายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่าได้ซื้อบ้านมือสอง ซึ่งมีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นมาในราคา เจ็ด ล้านบาท โดยมีต้นหูกระจงที่สูงใหญ่ปลูกอยู่ข้างรั้วบ้านพบว่ารากของต้นหูกระจะงอได้ชอนไชเข้ามาในพื้นที่บ้านของตนจนได้รับความเสียหายรั้วบ้านร้าวท่อระบายน้ำอุดตัน มีใบไม้แห้งหละนอเข้าในบ้านที่กำลังอยู่ในช่วงตกแต่งบ้านใหม่ จึงอยากให้นิติบุคคลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลแก้ไข เพราะตนได้รับความเดือดร้อนมาก นายประพลเผยว่าที่ผ่านมาตนกับแม่ได้ทำหนังสือยื่นไปที่นิติบุคคลของหมู่บ้านว่า ขอให้มาตัดต้นหูกระจงทั้งสองต้นนี้ แต่ทางนิติบุคคลมาตัดให้เพียงหนึ่งต้น ส่วนอีกหนึ่งต้นที่สูงใหญ่ยังไม่ได้ตัดออกจนเวลาผ่านไปสี่เดือน ก็ยังไม่มีใครเข้ามาตัดพวกตนทวงถามไปยังนิติบุคคลตลอด ทั้งนี้ตนต้องจ้างช่างมาเทพื้นรอบบ้านตกแต่งบ้านใหม่ แต่หากไม่ตัดต้นหูกระจงออกรางของต้นไม้ ก็จะทำให้พื้นบ้านตนแตกเสียหาย และทำท่อน้ำทิ้งอุดตันไปหมดเพราะรากชอนไชเข้าไป เกรงว่าทำบ้านเสร็จเดี๋ยวก็พังอีก ด้านนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความกล่าวว่า ในกรณีนี้เพื่อนบ้านปลูกต้นไม้หน้าบ้านบนพื้นที่สาธารณะซึ่งติดกับกำแพงหลังบ้านเราต้นไม้ใหญ่รากไม้ชอนไชใต้ดินทำให้กำแพงบ้านแตกร้าวท่อระบายน้ำอุดตันเจ้าของบ้านกลัวโครงสร้างเสียหายจริงๆตามข้อกฎหมายการปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะเพื่อความสวยงามหรือร่มเย็นสามารถทำได้แต่ถ้าปลูกเพื่อที่ตนเองจะเข้ายึดครองพื้นที่นั้นไม่สามารถทำได้ หรือหากต้นไม้ของข้างบ้านเช่นรากกิ่งเข้ามาในพื้นที่ และทำให้ทรัพย์สินเสียหายเราสามารถแจ้งให้เขาตัดได้หรือถ้าเขาไม่ตัดเราตัดเองได้ทางสาธารณประโยชน์มีไว้สำหรับประชาตินอใช้ร่วมกันไม่ใช่เป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลใดกรณีมีผู้อื่นได้มาปลูกต้นไม้ในทางสาธารณประโยชน์ผู้ปลูกต้นไม้มีเจตนาเข้ายึดถือครอบครองทางสาธารณประโยชน์นั้นยอมเป็นการรบกวนสิทธิ์ของผู้อื่นที่จะใช้ทางสาธารณประโยชน์นั้นด้วยรวมถึงเจ้าของที่ดินที่อยู่ใกล้เคียงกับทางสาธารณประโยชน์นั้นทำให้เสื่อมประโยชน์ในการใช้ทางสาธารณะ ถือได้ว่าเจ้าของที่ดินข้างเคียงได้รับความเสียหายเป็นพิเศษแม้เจ้าของที่ดินข้างเคียงจะสามารถใช้ทางอื่นออกสู่ทางสาธารณะได้ก็ตามเจ้าของที่ดินข้างเคียงสามารถที่ฟ้องคดีเพื่อให้รื้อถอนต้นไม้ออกจากทางสาธารณะได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด การใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่จะให้เกิดเสียหายแก่บุคคลอื่นนั้นเป็นการอันมิชอบด้วยกฎหมายมาตรา หนึ่งสามสามเจ็ด บุคคลใดใช้สิทธิ์ของตนเป็นเหตุให้เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อนเกินที่ควรคิดหรือคาดหมายได้ว่าจะเป็นไปตามปกติและเหตุอันควรในเมื่อเอาสภาพและตำแหน่งทอ นี่อยู่แห่งทรัพย์สินนั้นมาคำนึงประกอบใส่ท่านว่าเจ้าของอสังหาริมทรัพย์มีสิทธิ์จะปฏิบัติการเพื่อยังความเสียหายหรือเดือดร้อนนั้นให้สิ้นไป ทั้งนี้ไม่ลบล้างสิทธิ์ที่จะเรียกเอาค่าทดแทนมาตรา หนึ่งสามสี่เจ็ด เจ้าของที่ดินอาจตัดรากไม้ซึ่งรุกเข้ามาจากที่ดินเอาไว้เสียถ้ากิ่งไม้ยื่นล้ำเข้ามาเมื่อเจ้าของที่ดินได้บอกผู้ครอบครองที่ดินติดต่อให้ตัดภายในเวลาอันสมควรแล้วแต่ผู้นั้นไม่ตัดท่านว่าเจ้าของที่ดินตัดเอาเสียได้